มาดูคูโบต้า l4708 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ แถมคาดไปอีก 1 ชิ้นเป็น 4 ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ 4 ชิ้นครับคูโบต้า l4708 นะครับ ตอนนี้รถพร้อมใช้งานครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ ราคาเพียง 320,000 บาทครับผม ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านที่เอแทรกเตอร์การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับพอดีสาย แบตเตอรี่หลุดนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ เพียง 320,000 บาท นะครับผ่านหลังสวยๆเลยครับ ยางก็สภาพยัง พอใช้ได้อยู่ครับยางก็ยัง 320,000 บาท อุปกรณ์ 3 ชิ้นอุปกรณ์ 4 ชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่แล้วก็คาดนะครับ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับผม สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ บริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับ ทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม หางหลังขึ้นลงปกตินะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 ครับ 0840483799 ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ